สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั้ม WWE 2K 22รีแมแน r e m a ขอชิงแชมป์กับอเอ,อาส u กะแต่เป็นกติกาพิเศษนะวันนี้เป็น็นอกเอาท์แมตช์อาจกันตุยไปข้างเลยวันนี้ วันนี้ใครจะตุยเดี๋ยวรู้กันอ่ามาก่อนเลยอดีตแชมป์พึ่งเสียแชมป์ไปในศึกที่แล้วแนนโน,โนวันนี้มาในคราบแนนโจ๊กอ่าโจ๊กเกอร์วันนี้ศึกโจ๊กเกอร์เจอกันไว้เฮ้ ต้องเดือดแน่นอนกติกาก็เดือดแล้วน,ออลน็อกเอามแมทวันนี้ใครจะอยู่ใครจะตุยและเจ้าของแชมป์ญิงรอชนะแนโนโนมานีแหละ เอ็มเพสออฟทอมอลเจอาซูกะมาเลยอะเจมีความสุขได้แชม อดีตผู้ชนะมั 2020. นนี่อินเดรแบงค์ปี2020นี่เจไม่ธรรมดากวาดมาทุกอย่างแล้วบ้งในสมาคมเจตึงในเกมก็ตึงเซ็กหน้ากากก็เป็นอมีเวทมนต์แนนโดนนี่ แนนไม่มีเวทมนต์จิงช้หญิงรอนะแนะนำตัวหน่อยจากกรุงเทพไทยแลนด์ แนนนูเชือดเลยแคนมีแต่คนแคนไว้วันนี้จากโอซากา้าญี่ปุ่นเจ้าของแชมป์หญิงรออาสอุกาศึกสองโจ๊กเกอร์ต้องมีโจ๊กเกอร์ลอดไปเพียงหนึ่งเดียววันนี้ หลอดไปพร้อมแชมป์ด้วยมาเข้ามาเลยอีเจโอเจ้บอกว่าชิวชิวลุยเลยเตะบล็อกได้เออบล็อ,อกอนี่ปัดปัดไว้หมดจับเวียงเข้าเทิร์นบัคเกิลเจจับหันหลัง มาเจาะยางอู้เจ็บเจ็บเอาเหยียบเหยียบเหยียบนมเหยียบเข้าไปเป็นแบรนเลยแนยจนจะเยอะนี่ทิ้งศอกหรือกระเจ้เหรออย่าหือ,อเ,อเดี๋ยวเจ็บมาเตะเข้าไปเต็มเต็มโอ้โหแอนกระตตกแขนโอ้โหเจ้ อาเจตสลัดขาอีกแนนโดนอย่างเดียวเลยอ่าโตได้หน่อยนึงก็โตคืนืนเอางายท้องอีกแล้วแนนไหวไหมเนี่ยโอ้โห,หจะซ้ำรอยสึกที่แล้วไหมอาโดนเน็กเบเกอร์แย่แล้ว เอาครับเจ้ขึ้นเส้นสามเลยกราโดดทิ้งศอกจุกแล้วเจ้ก็อัดอย่างเดียวอเอาปัดขาเออแนนต้องมาแล้วเอาครับแนนขึ้นเชือกบ้างอารอจังหวะกราโดดทีบอากาศอะไรวะเนี่ย อัีบเออโตได้ดิดเดียวเองบอกได้บอกอีกนี่นี่สวนโอ้โหเจ้เอาครับบันท้ายโอ้ยไม่โดนเกือบพาเจ้ไปลากไว้ไปเสริมแรงนี่ขวางลำตัวจุกบ้างนะเจ เอาับแนนโนสายเป็นยิกแก้มคาเมลคัดแหละนี่สลัดออกครับเจเหนือกว่าวะโ,โหูโหชัดเจนแนนโนต้องเอาบ้างเว้ยอุย้ยมาแบบหนักๆเลยครับแทงใจดำแต่ไม่มีจับกดไม่มียอมแพ้ ตุยไปข้างคุยคอนต่ำคอนต่ำอุ้ยเอาบันท้ายพี่คาดอุ้คอนมาแล้วต่อยเลยต่อยเอาคอนมาตีเจ้เลยพี่หนูนี่มึงเยอะเอาครับขึ้นเส้นสามอะคึกแล้วกระโดดทิ้งสองอีกนมแตกแล้ว มาจัดการเลยอีแนนอาซูกาล็อกเอาไปยอมซะแนนแนนยอมไหมยอมก็เท่านั้นเจล็อกเต็มเต็มสูบโอ้ยแกไดเอาไว้เดือดมาเอาดีดีทีนี่หลอกไฟโอ เจบอกดา่าตูไฟเหรอเออดูเฉยๆรอแป๊บนึงอ่ะเสริมแรงกดขวางลำตัวเจจุกบ้างเออเอออะคืออะไรเดี๋ยวตั้งหลักเอาเติมมดมารวบหน่อยหยุมหัวยุ้มยุมย้มยุ้มยุมนี่ ผมนุ่มดีใช้อะไรเนี่ยสั้นซิว้วแหมเอาโดนเสยจเจเอาเอาไปอีกรอบนี้ต้องได้เสริมแรงไม่โดนอีกอเอาเข้าทางแทงใจดำเนา <c oughs> เพลงคุณคุณเบลลี่ <c oughs> โอ้ m i s นน o n e y the Bank เนี่ย จะใช้สีหรือเปล่าอกกวากมือมาเลยมาเลยไม่มีครับไม่มีมเบลี่จะมีเจ้เจ้ตื่นมาแล้วมาพร้อมอาซูกะล,ล็อกเต็มเต็มกลางเวทีแนนยอมแต่ไม่จบแมตช์ครับอย่างที่บอกตุยไปข้าง เจบอกได้เลยกระโดดจับกบโอ้แนนคว้าคอนโอไม่ได้โดนเจอเม่นสูเปกก่อนโอ้ยเดือดโดนถีบเลยถีบบ้องหือนี่แน่จะมาเล่นคอนใส่เจโดนแน่มานนี่เตือนบังอาจจะทำลายเจเลยเอาไปอาซูกาล็อกกลางเวทีเรียบร้อยครับ แนนหลับไปแล้วเจชนานออ็อ c เอาเลยุยค่อนข้างเดือดอยู่นะแต่มันก็ยังไม่สุดอ่ะเออมันได้ประมาณนี้แหละแต่แนนนอนแพ้เลยโอ้โหน่าสงสารเจโหด เออช่วยไม่ได้